สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ Genshin Impact นะครับ กับผม Ganne Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเดิน quest ในส่วนของฮายาชิแห่งทานุกิในป่าลึกนะครับ โอเค เราก็มา warp ในจุด warp นะครับ ด้านล่างของป่านะครับ ชินจู Forest นี่แหละนะครับ แล้วก็วิ่งไปตามตำแหน่งนะครับ ที่เขา ไปหาศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าทานุกินะครับ มันจะมี เนี่ย มีเสียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราต้องเข้าไปคุยกับ ข้างในก่อน อันนี้มันจะมีทานุกิตรงนี้นะครับ ระหว่างทางก็จะเจอ โอเค พอมาถึงแล้วนะครับ มันจะให้เราจัดการกับฮิริชูนะครับผม หรือมอนที่อยู่ข้างนอกนะฮะ แล้วก็จัดการมอนพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน
左右ルコ踊りなさい。
โอเค พอจัดการเสร็จแล้วนะครับ เราก็คุยกับรูปปั้นนะครับผม เพื่อดำเนินการทำ quest ต่อ นะครับ แล้วก็เขาจะให้เราหาทานุกิ 3 ตัวนะครับผม นี่เจอแล้วเมื่อกี้แวบๆอยู่ นี่ทานุกิ ชืบ โอเค เจอแล้วนะครับ 1 ตัว
失礼。形は精神と共にあれ。この件はわかるかい？
โอเค เราก็จะเจอทานุกิตัวที่2นะครับ จุดนี้ นะครับ ทานุกิตัวที่3นะครับ ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ ขวาล่างนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ว เจอแล้วนะครับ อยู่นี่ ปึ๊บ อันนี้ นะครับ โอเค ก็ตามทานุกิไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายละ ให้จุดไฟเหรอ 1 โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปนะครับ คุยกับ รูปปั้นนะครับ เหมือนเดิม ก็คุยเสร็จ นะครับ โอเค ก็มันจะเดิน process quest ในส่วนของการชำระ ซากุระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อ นะครับ ก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะคุยเสร็จ ตรงนี้ก็คิดว่าไม่มีอะไรละนะครับ เขาจะให้เครื่องรางเรามานะครับ แล้วก็ไปยังจุดต่อไปนะครับ ตำแหน่งของเขตแดน อันนี้เขาบอกมาด้วยนะครับ ก็ไปที่ตำแหน่งของเขต พอมาถึงปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้าอีเวนต์นะครับผม แล้วก็หินมันจะหายไปนะครับ แล้วเราก็เข้าไปนะครับ ปลดล็อกเขตแดนเหมือนเดิมนะครับ ก็ชำระล้างนะครับ ให้วางตัวเครื่องรางที่เราได้มานะครับ แล้วมันก็จะมี puzzle ขึ้นมาให้เราแก้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูข้างบนก่อนนิดนึง หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น2ป่ะ ถูกแล้วนี่นะ 2ครับ แล้วก็อันนี้ปรับนะครับ เบอร์4ดูก่อน ใช่ป่าวะ 1 2 3 4 เดี๋ยวผมต้องไปปรับข้างบนนี้นะครับ ปรับอันนี้นะครับ เป็นเบอร์3นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ที่อยู่ด้านบนเนี่ย อันนี้ปรับ ฝั่งนี้นะครับ อุ๊ย กดโดนปะเนี่ย เป็นเบอร์2 โอ้ย เป็นเบอร์2ครับ ก็มี4จุดนะครับ อันนี้1ก็ข้างล่าง2โอเค แล้วก็อธิษฐานเลยนะครับ ผิดปะวะ เดี๋ยว แล้วก็จะมีเสาด้านล่างอีกอันนึงนะครับ อันนี้ให้ปรับเป็น เบอร์3 โอเค แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสู้กับบอสต่อละ
全力攻撃だ。股間奥義。
<laughs>
やみつきにならないで。雪を前。この件はわかるかい？失礼。
โอเค เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ปลดล็อก อันสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปอย่าง part ต่อไปได้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ